สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เรียบร้อยแล้ว เอ๊ะเอ๊ะไปไหนอะ
ไปค่ะ
ได้นอนบ่เนี่ยหันมาดูได้นอนบ่เนี่ย
ไปนอนค่ะ
ฮัคือสวยแก
<laughs>
เป็นไงวันนี้ฟิตไหมเนี่ย
คะ
ฟิตไหมวันนี้ เป็นยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
คือว่าบ่รู้
แต่ว่าเต็มที่
เออเต็มที่แล้วลูกสาว
แต่ว่าตอนนี้หาของกินก่อนเพราะว่าหิว
โน่นไง ไปกินหันเด้อ
อะไรเนาะ อิหยังค่ะ
ชวนแหละไปเบิ่งเอา
ก๋วยเตี๋ยวบ่ค่ะ
เออไปเบิ่งเอาแม่ค้างามงาม
<laughs>
ไปสิไปเบิ่งไปไปเดี๋ยวพาไป ไปเบิ่งโอ้ยพี่น้องอีหยังอ่ะบ่ค่อยได้ยินแม่คำนี่แม่หูบ่ดีแม่โอ้ยพี่น้องว่าสิมาน่ะมาเจอลูกสาวพอดีโอ้ยบ่ค่อยได้ยินครับคำนี้โอ้ย
พี่น้องพาพ่อตุ้ยมาจอบผู้สาว
ปาดปาด
กินหมี่ขาวค่ะ
สวัสดีครับแม่
<laughs> เอาหมี่เหลือง
ปาดลูกสาวบ่แล้วนะมีเส้น
ว้า
ปาด
เอา
มีเส้นมีบ่
มากลูกสาวหรือว่าสิมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
มีเส้นมีใส่หัวใจบ่
ว้ายเอาหมี่เหลืองค่ะ
ปาดไปหมดความหมายแล้วป่ะไม่คุยละปาดเป็นไง
พี่น้องมาตุ้ยอุ้ย <laughs> เหยียบตีสอง
ปาดเป็นไง
ไม่ พ่อเขาไม่เล่นด้วยควรหยุดนะ
ปาดลูกสาวดีป่ะเนี่ย
ลูกสาว
อุ้ยจะมาแม่กับผู้งาม
กับแม่เฒ่าบันนี้แล้วกับสิลูกสาวซ้ำในกันยังสิบ่เชื่ออยู่
เออ แม่ผู้งามนี่แม่เป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
น้องบัวค่ะ
โอ้หนองบัวลำพูลูกสาวอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
พี่โผ
อ๋อคุก <laughs> 16เอง
หนูก็ผู้หน่อย
โอ้ยผู้ใหญ่โอ้ยผู้ใหญ่ครับเอาสั่งดิลูก
พี่น้องได้ใจดีกันเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวจักถ้วยนะเด้อค่ะเพราะว่าหนูมีเงิน20 บาทว่าสิใส่ให้มันครบ
เท่าไหร่อะจักบาทมีเงินจักบาท
หนูมีเงินติดตัว20 บาทว่าสิใส่ฮอดสิ้นเดือน
ไอ้ ขอเงินหน่อยจัก20 บาทนะก๋วยเตี๋ยว40 บาทนี่เอาแม่มันขอบคุณพ่อมันนะขอบคุณพ่อเพิ่นขอบคุณพ่อเพิ่นเลี้ยงดี
ใจ
เพิ่นเลี้ยง FC เพิ่นเป็น FC เพิ่นสิเลี้ยง
เอาเป็นนี่ค่ะไอ้เหลืองค่ะ
เป็นมีบอก
กินอยู่ครับ
หมูค่ะ
ไว้เพิ่นสิเลี้ยงเอา2ถ้วยเพิ่นจ่ายแล้ว
อุ้ย
ขอบคุณพ่อเพิ่น
คุณค่ะคุณหลายๆค่ะ
อืม
เอาอีหลีบ่
ฟาด เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเป็น FC บ่มันเพิ่นสิเว้าทั่วทีปทั่วแดนจังได ฟาด ชื่อน้องอะไรคะ
น้องแก้วค่ะ
น้องแก้มอีก
เอาน้องเอาน้องเอาน้องไปเป็นมนัดแดนเซอร์น้ำแน่
ชื่อน้องแก้วค่ะ
รับเลยรับเลย ไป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 ไม่ต้องขายมา
ตรงนี้เลย
เอาคนสิมาขายก๋วยเตี๋ยวซอยแม่
เอ้ยแม่ก็เป็น
มันไม่เนื้อสดเลยค่ะมีแต่เนื้อเปื่อยค่ะ
แม่ก็เป็นแม่พญาได้ไหม แม่ก็สวยนะวะ
ให้คอยไปเป็นแม่พญาบ่ป้าดคือเฒ่าคักแต่ว่าเนาะเห็นมาเฒ่าบัดนี้
แม่แม่ พี่น้องครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มาเลยพี่น้อง โกรวยนี่พี่น้องมาเลยเนี่ยนานี่ครับ มาเลยมาเลย
เอ้ยผู้หญิงเอาหมูน้ำตกบ่
กีฬา
ค่ะ
เอาอย่าง
ว้าว
เอาอย่าง
เอาหมูน้ำตกค่ะ
เอาหมูน้ำตกครับ เอาหมูน้ำตกครับ
เจ้าเป็นตลกบ่นี่
ฮะ บ
แม่นค่ะตลกผู้หนึ่งเลยล่ะนี่
บอกบบอกบบอก ปาดพี่น้องครับ แม่ข้าเนี่ยเพิ่นว่าโสดนะแม่โสดครับ หอยคือฝนมีถาทั้งหลัง
ได้แล้วเด้อจ้า
ไป
หนูก็โสดนะ
ได้แล้วเด้อหนู
ไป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  ขอบคุณนายไส้นะครับเด้อขอบคุณนายไส้ดีครับ เออ เอาบุญนี่ก็คือฟ้าพี่น้องมึงนะเพิ่นเวิ้นคักหลีนะ ก็ผมเอาบะหมี่นะครับเด้อ
บะหมี่เอาเนื้อหรือหมูค่ะ
ครับ เอาอย่างก็ได้ครับ
เฮ้ย
เอาอย่างก็ได้ ใส่หัวใจหลายๆฮะเจ้าคนมุกอยู่
ได้หัวใจได้
เจ้านะ อำเภอไหน
สูง
ที่ว่าไปถ่ายรูปตอนนั้นบ่ อ๋อเอ้าโอ้เขาจำเจ้าได้แล้ว คนบ้านเดียวกันตัวเนี้ย
บอกไปบอกมา
อืม
ได้เลยได้อจ้าเล็กเนื้อน้ำใส บะหมี่เนื้อเนาะค่ะโอ้ยจะแม่นจ่องไก่มันสิเห็นอันปลาคอย
โอ้ย น้องแก้ม เอาบะหมี่นะ อีหลานลูกสาวแหละ
ลูกคอยก็เลยเขิน
บ่เขินเนาะลูกสาวคือกันนะเนาะกันลูกสาวแม่อยู่ไสนี่ซ้ำกันบ่นี่เฮา แม่นซ้ำกันบ่
เท่าใดเจ้า
ข่อย43
โอ้ยเห็นมาหนาข่อยเท่า ข่อย30หน่อยหน่อยนึง
เพิ่นพอดีเลย
เออพอดีเลย
ลูกสาวเอาบะหมี่แล้วลูกสาว
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเอาไปฝากอันบอสโจให้แน่
เอาหูจักบอโจอีก
เอาหัวจักละเนาะ
ยังบอกได้ว่า FC เนี่ย
กับ FC เราอยู่ ยังว่าสิฝากก๋วยเตี๋ยวไปให้เรากินสิฝากน้ำไผ่สนอก
เอาฝากเบ้าตุ้ยที่เรา
ญาติบ่ได้เข้าไปใกล้เรา
ฝากเบ้าตุ้ยได้ตัว
เจ้ได้อยู่บ่
คอยเป็นมือกลองแล้วเนี่ย
เจ้
ครับ
เรามาไปนี่
ยัง
คันเรามาเอาก๋วยเตี๋ยวไปเราแม่เด้อ
ผู้นี้แหละผู้ทายอีเหลาหญิงผู้ทายบอลอ่ะผู้นี้แหละครับทายทั้งงานอ่ะอันนี้ยังไม่ทันแปลงร่างเนี่ย
เจ้าผู้อยู่เบื้องหลังตัวนี้เนาะ
นะครับยังไม่ทันแปลงร่าง
จ้า
แก้ม
เอาหยังให้เราก็เอารถแล้วมา
เอาถ้วยพ่วมเนี่ยบ่ถ้วยพ่วมเนี่ยบ่
ได้เถอะก็เจ้าบ่กินนี่บ่
บ่ ลองเพลงเป็นบ่ล่ะ ลองเพลงเป็นบ่
บ่จ้าเราก็บ่ม่วนท้องอุ้งอิงล่ะเนาะ
ปาด
สี่ถ้วย 160ค่ะ
สะพอเอฟอันคอนไว้สะพอโอ้โหเต็มมายามานั่งกินอย่างนี้เนาะ
ก็ถ้วยใด
160เนี่ย
ผู้บ่าวมาหลาย
สะพอ สะพอที่แม่ที่มานั่งกินอย่างนี้กันหลายหลาย ที่แท้โอ้ยมึงนะอ่ะแก้มชูนิ้วหน่อยชูนิ้วหน่อยอันหนึ่งสองอ่ะชูนิ้วชูนิ้วหน่อยหนึ่งสอง
เธอเฮ็ดให้ลูกข่อยดังไม่เอา
ปาด ดังแท้ เจ้าเข้าไปติดตามเบิ่งเจ้าของเด้อ
จ้า
ช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ชิมเบิ่งอะ
ขายช่อง
ได้แล้วเด้อจ้า
พิมพ์เบิ่งก่อนเอาให้พิมพ์เบิ่งก่อนว่าเท่าไหร่เบิ่งคนเบิ่งเท่าไหร่เอาให้พิมพ์ดู ค่าเดียวแล้วไปเบิ่งเจ้าของเร็ว คนติดตาม100,000มาเนี่ย
ป้า
เอาคนติดตาม100,000เนี่ย ถ้าเบิ่งรวดเขาสิสมัครเป็นแม่เฒ่าเป็นแม่เฒ่าแล้วเขาจะเป็นแม่เฒ่าแล้วเบิ่งรวดเนี่ย พี่น้องมาด้วยครับอันนี้เขาเขียนอย่างนี้เขาเขียนอย่างนี้ครับ
มาเอาลูก ของหวานที่หลัง
อันนี้เขาเขียนอย่างเนี่ยเขาเขียนแถวไหนนี่
ไหน ความกำ
ของกรรมมันบ่
แมน
เจ้าอยู่นี่เจ้าขายนี่ตลอดมันบ่
แมนขายนี่ตลอดเปิด หยุดเฉพาะวันพฤหัส
โอ้เจ้ามาอยู่นี่โดนไป
โดนแล้วค่ะหลายปีแล้วแต่ว่าหัวจะมาเปิดขายเพราะท่านในพ่อปีอยู่
เอาจะรีบ่
ตะกี้เฮ็ดงานโรงงาน
อันนี้จะเป็นน้องใครรีบ่นี่นะ
น้อง
อันลูกหรือน้องสาวเจ้าเว้าลีนี่
ลูกไม่ ลูกออกมาทางนี่ล่ะเนาะ
เอาเจ้าตัวว่าน้องข่อยก็เสื้อได้ดิ
บ่น้องลูกคักๆนี่ล่ะ
เจ้ากับผู้งามเนี่ย
มาตัวจังไหน
เจ้ากับผู้งามลีเนี่ย
เออข่อยก็งามมาแต่ใดนั่นล่ะ
เอาไปไล่เออเจอไหนเอิ้นแม่บ่
เอิ้นแม่
ไม่ได้ไปทางการเอิ้นเรื่อยบ่ได้บ่
บ่แล้วเนาะเอิ้นแม่เอิ้นใหญ่ก็บาปตัว เอิ้นใหญ่จังไหน
น้องแก้มแม่ลีบ่นี่นะ
แม่อีหลีจ้า
แล้วลูกเรียนอยู่นี่บ่
ค่ะ
หนูเรียนที่นี่เหรอ
จ้า
เอาบ่ลีหนูอยู่มอไหนเนี่ย
ม.3จ้ะ
เอาร้องเพลงบ่เป็นลีบ่เนี่ยสิพาไปหาพ่อโจเลยนี่ป่ะ เอาหอบฝันจังหน่อยดูได้บ่
หอบฝันจังหน่อย
เวรกรรม
เออ
ไปไป
ผู้ใดน้อสิได้
ไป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 ไกลไป หอบฝันจังหน่อยได้บ่
แต่เพื่อน
ลองเป็นอยู่จ้ะแต่ว่าลองมัว
จังหน่อยดูจังหน่อย
เพจเจ้าน่ะแม่มันสิเปื่อยเด้
บ่หยังดอก หอบเอาความฝันจังหน่อยด้วย
หอบเอา
บ่อยากฟังแม่อยากฟังลูกแม่
ข่อยก็อยากดังเนาะ
อาจจะหน่อยดู
อะไรจ้ะ
มันต้องได้ มันต้องได้อะสิพาไปออดิชั่นเลย
อ๋อละสัน
โอ้ออดิชั่นเลย หอบเอา
โอ้ยข่อยสิได้รวยบ่นี่ได้รวยเท่ามึงอีกบ่
โอ้ยบอลเลยเอาแค่พออยู่พอกินก็ได้เลยล่ะ
แมนแมนค่ะแมนค่ะ
ลองแบบลบลิขสิทธิ์
ได้จ้ะได้อาจจะหน่อยอาจจะหน่อยโอ้ยคือมวนแต่
เสียงละ <laughs> ย่างย่าง
เอายากบ่ อ่ะน้องแก้มจังหน่อยดูดังได้ดังแท้
ถึงจังโมงนี่ค่ะ มันถึงจังโมง
สามอันน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งกว่าทุ่มกว่า2 ทุ่มครับ
โอ้ค่ะฝันก็แพงแต่จังได๋ข่อยสิได้เข้าเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ
อ่ะลองเพลงจังหน่อยสิพาเขาเลย
น้องเพชรจังหน่อยมันสิพาเข้าแม่ลูกลอง
บอสิพาไปถ่ายรูปอ่ะบอสิสานฝันอ่ะบอ
ถ่ายรูปกับอันบอสโจ
เอาบอจะถ่ายบอ
อยากถ่าย
มั่นใจบอ
มั่นใจจ้ะ
ขันยังมาหาสิพาไปถ่ายเลย เอาเชื่อเลยเดี๋ยวแต่งตัวใหม่เดี๋ยวจะมาหา สิพาไปอยากถ่ายรูปกับใครนะ
อย่าทาลูกกับอุ๋งอิงจ้ะพี่อุ๋งอิง
แล้วก็ใครอีก บอสโจ
บอสโจ
โอเคเดี๋ยวภาพอันนี้แม่มันอยากถ่ายมากกว่านี้กับบอสโจเนี่ย
กับแม่มันนี่ล่ะค่ะ
เอา มาที่ไหนอีกมาเนี่ยเอาลองแก้มจังหน่อยดู อาจจะหน่อย
น้องบ่ม่วน
อ่ะนิดเดียว บ่เป็นหยังบ่หยังเอาไว้รอบหน้าก็ได้ซะ
จ้า
โอ้ยอุตส่าห์มาสิได้ฟังมันม่วนๆแหม
รอบหน้า
เพิ่นอยากร้องอย่างไดเพิ่นมาสิร้องอย่างได มาซะอีก เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะพบไหมครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้อง
มาแล้วล่ะบ่ไปไสแล้วล่ะ
เป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยนะครับนะครับอย่าลืมฟังเพลงบอโจ ยืนหนึ่งมันเขายืนมากมันนาย
เอ้ยฟังสู่เพลงนั่นล่ะเนาะ
เพลงอีหลาของอิงกะเอิ้นฮักนางเอกหน่อย
ฟังอยู่ค่ะฟัง
ฟาดมาเลยนางเอก
เอาไปเป็น
ได้ ได้ได้
เจ้าจีบแม่ค้าหรือจีบลูกสาวจีบทั้งแม่ทั้งลูกคอยเรียกก๋วยเตี๋ยวเจ้าแล้วเจ้ากินหรือยัง
อิ่มแล้วบ่เนี่ยกินแล้วบ่กินหลายๆ กินหลาย
เบี้ยของเจ้าแม่มาปรุงเนี่ย
ๆขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ
น้อง
พ่อบ่หยอกซื้อเด้อพ่อหักแพงคือเก่าแหละ แพงคือเก่าแหละ
น้องมึงเอาเลยค่ะ
เท่า ลูกเท่าแล้วมึงเนี่ยมึงน้องเขาเนี่ยยังใสไปแววอยู่มึงเนี่ย บ๊ายบายบ๊ายบายน้องแก้มเอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิทครับ บ่หยอก บ่หยอกบ่นวดได้หลานเด้อบ่มีอย่างเด้ออย่าว่ากัน คอยบ่หยอกบ่นวดเจ้าเด้อ นี่ครับพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทคลิปหน้าก็ไหมครับ มึงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมาตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องนี่ครับ พอดีอันไม่เห็นกับบ่หยอกบ่นวดซื้อหรอกครับเพิ่นเข้าใจกันดีดอกเนาะพี่น้องครับหวังว่าคงสิเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังหลายเนาะ <coughs> ครับพี่น้อง อย่าถือซาเด้อข่อยบ่หยอกบ่ม่วนซื้อ
จ้าเข้าใจอยู่บ่เป็นหยัง
เจ้าแต่เจ้าผู้งามนี่นะ
เอ้ยขอบคุณหลายๆจ้าบอตะกี้เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดแล้วค่ะขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
เจ้าเองงานโรงงานนั่นบ่ โอ้ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย